สวัสดีครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี ที่เป็นแฟนรายการของช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ทางช่องของเราก็มีเหรียญมาแบ่งปัน สำหรับ เอฟ ซี ที่ชอบเหรียญแปลก เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญแปลกเป็นเหรียญหนึ่งบาทรุ่นเก่า พระเศียรเล็ก ของรัชกาลที่เก้า ไม่ใช่เหรียญธรรมดา เป็นเหรียญแปลกใครชอบเหรียญแปลกก็ติดต่อสอบถามเข้ามา ถ้ามีความต้องการขอแบ่งปันเราก็จะแบ่งปันให้ ก็มาดูนะครับ แปลกแบบไหน เหรียญนี้เรามองตัวเลขไม่เห็นนะครับ ตัวเลขของคำว่าพศเรามองไม่เห็นเนื่องจากว่าเหรียญนี้มันเป็นเหรียญที่เป็นเหรียญรุ่นเก่าผลิต เราคิดว่าจะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะครับ จะว่าเป็นเหรียญศึก ก็ยังมองเห็นอยู่ รูปวัดคำว่าหนึ่งบาทก็ยังมองเห็นอยู่ มองไม่เห็นแต่พศตัวหนังสือก็ชัดเจน พระบรมรูปก็ชัดเจนนะครับ ก็มีความบางผิดปกติ ขอบฟันเฟืองก็ยังมีอยู่นะครับ ขอบฟันเฟืองก็มีไม่ใช่เหรียญโดนปั่นนะครับ เป็นเหรียญแปลกจริงๆ ใครสนใจเหรียญแปลกนะครับ อยากได้ไปสะสมหรือว่าอยากได้ไปครอบครองหรือว่ามีที่แบ่งปันไปนะครับ มีมีการซื้อขายก็ทักทายเข้ามา ตกลงราคากันพูดคุยกัน ทางช่องของเราก็ยินดีแบ่งปันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ พบกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ